สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้พ่อวัดกับพี่แรมมี่กะอยู่กันที่ตลาดนัดบ้านอ่างศิลาอำเภอภูเวียงขอนแก่นจ้า สาขาสองจ้าอยู่ภูเวียงจะมีสองหม่องเนาะพ่อวัดเนาะจ้ามีวันอังมีวันอังคารกับวันเสาร์จ้ะพี่น้อง เอาว่าแล้วกับไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปเบิ่งราคางัวควายกันเลยจ้าพี่น้องอ๋ออันนี้งัวน้อยจ้ะนี่งัวน้อยตัวเท่าใดเนาะนี่
ผู้น้อย
ตัวนี้พ่อเปิดราคาอยู่สองหมื่นสามพันเถอะพ่อ
สองหมื่นหกพัน
อ๋อ ตัวนี้พ่อเราเปิดราคาอยู่สองหมื่นหกพันจ้ะ
วันขายก็ว่าหาพันละ
ได้พ่อปีไปนะพ่อตัวสีขาวนี่
ผมท่านสิว่าท่านพ่อดอกที่
ยังบ่ทันได้พ่อปีจ้ะพี่น้อง
เออว่าสิประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ตัวละหมื่นสามพัน
อ๋อ ตัวนี้ตัวละหมื่นสามพันจ้ะ ตัวนี้ราคาหนึ่งหมื่นสามพัน
เออตัวละหมื่นสามพัน
ตัวนี้กะหนึ่งหมื่นสามพันคือกันจ้ะพี่น้องมันนี่อีพ่อเอามาจากตัว
เออ มาหลายตัวอยู่
เอามาหลายตัวอยู่ทั้งรถกับแม่นติพ่อ
เออ
อยู่ทั้งรถจากตัวจากบาท
ตัวละหมื่นพันห้าร้อย
หมื่นพันห้าร้อยจ้ะแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงรถเนาะจ้ะ
เออ หมื่นห้าพัน
ตัวนี้พ่อเราเปิดราคาอยู่
เออ
สองหมื่นห้าพันจ้ะ ตัวนี้มันได้พ่อปีไปเนี่ยพ่อ
กาดพ่อนี่เลย
อืมตัวนี้ก็ยังบ่ใหญ่จ้ะความสูงก็อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบห้านี่แหละพี่น้องบ่สูงจ้ะ อีพ่อเอามาเบิดไป มีอีกบ่
เอา มานั่นนี่ตัวน้อยตัวเดียวมานี่เท่านี้ล่ะ
ตัวน้อยทั้งพุ่นติพ่อ
เออ
อืม
ตัวน้อยนี่
ตัวสีแดงๆกันติพ่อนั่นน่ะ
งานตัวนั้น
อ๋อ
เก้าสาม
ตัวนั้นสาวสามอืม อีพ่อพ่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่จ้ะ
ฮะ
อีพ่อให้เบอร์โทรได้บ่
เบอร์โทรมันสิชื่อว่าได้เนาะลูกเนาะ
ซาโลเลสตัวนี้ เพิ่นห้องอยู่ราคาสามหมื่นสามจ้ะ ตัวนี้เป็นตัวเมียหรือเป็นตัวผู้จ้ะ
เท่าใดเงินกันซื้อเพิ่น ตัวเมีย
ตัวนี้เป็นตัวเมียจ้ะพี่น้อง ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้าอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าตัวใหญ่ดีอยู่ เอามาตัวเดียวบ่จ้ะ
จ้า
อืม
สามสิบสามต่อได้
สามสิบสามต่อได้เนาะจ้ะ งัวตัวนี้พ่อแล้วห้องราคาอยู่หกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
จ้ะเป็นงัวอันท้องว่างหรือมีท้องแล้วพ่อ
ไม่ท้อง
จะท้องจากเดือนแล้วจ้ะ
ท้องว่าห้าเดือนแล้ว
ท้องได้ห้าเดือนแล้ว ท้องยังไว้พ่อเนี่ย
ฮะ
ท้องทับยังไว้จ้ะนะ
นี่ก็ทับกันทับตัวไว้ท่วมตัวไว้
ทับตัวอ๋อโค้มตัวไว้งัวตัวนี้ก็สูงดีอยู่ดอกจ้ะ
เออบามัน
สูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่จ้ะนี่ เกือบร้อยสี่สิบคนละจ้ะนี่เป็นบามัน เลือดเท่าใดพ่อเนี่ย
ฮะ
เลือดเลือดเท่าใด
เจ็ดสิบอยู่
อ๋อประมาณเจ็ดสิบเนาะจ้ะ สูงดีอยู่ดอกจ้า สีก็งามดีอยู่ อีพ่อมีเบอร์โทรป่ะจ้า
มีอยู่
เบอร์หยังจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่ศูนย์
สองหนึ่งสี่ศูนย์พ่อหยังจ้า
พ่อถาวรมาอยู่
อ๋อพ่อถาวรเนาะจ้าเนาะอยู่บ้านมีอีกบ่จ้า
บ้านพ่อบ้านพ่อ
อยู่บ้านพ่อมีงัวอีกบ่พ่ออยู่บ้าน
มี
อ๋อถ้าอยากได้ก็โทรหาพ่อเลยเนาะ
เออครับ
จ้าขอบคุณจ้าพ่อ มาเบิ่งควายหน่อยจ้ะพี่น้อง โอ้ใส่เขางามเลย ตัวเท่าไหร่เนาะนี่เท่าไหร่จ้ะเนี่ยพ่อ เปิดเท่าไหร่จ้า ตัวละสามหมื่นติพ่อ ตัวละสามหมื่นตัวนี้ก็สามหมื่นเตี่ย อ๋อตัวนี้เป็นควายผู้ ตัวนี้เด้อพ่อ ตัวนี้เป็นควายแม่จ้ะพี่น้อง อายุปีกว่าบ่พ่อ อืมตัวละสามหมื่นอายุปีกว่าพี่น้อง ตัวสูงประมาณร้อยกว่าๆจ้ะ บ่ถึงร้อยยี่สิบดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่า ทรงอวบดีอยู่จ้ะตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวผู้ จ้ะ มาเบิ่งทางก้นแล้ว ตัวนี้ของไผพ่อ เท่าไหร่จ้ะ ราคาเดียวกันตัวละสามหมื่นเนาะ ตัวนี้ก็สามหมื่นจ้ะอันนี้ก็จะเป็นควายควายน้อย ควายผู้หรือควายแม่จ้ะ ควายผู้เนาะ อายุปีกว่าจ้ะพี่น้อง
เมื่อไปพ่อ
เบิดเบิดไปจ้ะพ่อ มีสามตัวจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็คือราคาควายน้อยอายุที่ อายุจะอยู่ที่ประมาณปีกว่าๆจ้ะพ่อแล้วก็ห้องราคาอยู่ที่สามหมื่นจ้ะ ราคาสามหมื่นเนี่ยก็คือราคาที่เขาสามารถต่อรองเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง จ้ะ อายุปีกว่าก็สิอยู่ราคาราวๆประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งควายน้อยตัวนี้จ้ะของไผ่น้อนี่จ้ะพ่อของไผ่เนี่ยพ่อ
ของพ่อนี่ละ
อีพ่อเปิดรายบันไดจ้ะ
เปิดไว้สามเก้าคู่เนี่ย
เปิดไว้สามสิบเก้า คู่นี้เนาะอืมสองตัวนี้จ้ะเป็นตัวผู้ทั้งสอง จากเดือนละพ่อเนี่ย
ที่บ่ฮอด หกเจ็ดเดือนแล้วบ่
จ้ะประมาณอายุหกเจ็ดเดือนจ้ะเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวจ้ะพี่น้อง อุ้ยตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำดีจ้ะนี่
ครบเบิด
อัตลักษณ์ม้าจ้ะพี่น้อง เขาก็งามดีอยู่ ม้าเบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้ะตัวนี้ จากเดือนพ่อตัวเนี่ย
ที่ไล่ๆกันละ
ไล่ๆกันเนาะ จ้ะ ตัวนี้ก็ งามอยู่พี่น้องงามอยู่ อีพ่ออันเปิดแยกบ่ เปิดแยกบ่พ่อ
แยกแยก
ถ้าแยกถ้าแยกเนี่ยตัวนี้เท่าใด
ตัวละยี่สิบครับ
ตัวละยี่สิบ
ครับ
อืมก็คือตัวละสองหมื่น
ครับ
จ้ะ ก็คือถ้าซื้อ อ่าสองตัวนี่พ่อจะลดราคาลงอีก
ครับ
อืมจ้ะอีพ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มีครับ
เบอร์หยังจ้ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกสามศูนย์เก้า
หกสามศูนย์เก้าพ่อหยังจ้ะ
พอเลขครับ
พ่อเรียกบ้านใดพ่อ
แจ้งข้อ
แกงข้อเนาะ
ครับเราอยู่บ้านนี้
จ้ะ อยู่บ้านมีอีกบ่ค่ะ
มีครับเมียม้านสามเมีย
โอ้จ้ะ
พร้อมที่สิออก
จ้ะ
ออกพรรษานี่เขาออก
ถ้าอยากได้กะโทรหาพ่อเลยจ้ะอยู่บ้านมี
มีสุราคา
มีควาย
ควายครับ
มีงัวอีกบ่พ่อ
งัวบ่ได้เล่นครับเล่นแต่ควาย
อืมจ้ะมื้อนี้มาจากโตจ้ะ
เอามาคู่นี้คู่เดียว
เอามาคู่นี้เนาะจ้ะ งามๆจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือพี่แหลมให้เบิ่งราคาควายน้อยจ้ะอายุที่นะจ้ะสองหมื่นกว่า
ควายพอแล้วเนี่ย
ตัวนี้เท่าใดพ่อเนี่ย
สี่หมื่นแปด
ตัวนี้ราคาสี่หมื่นแปดห้องไว้จ้ะตัวนี้ท้องบ่พ่อ
มันอยู่ผมคิดว่ามันล่ะ
จ้ะ มันจากเดือนแล้วพ่อ
ห้าเดือน
มันห้าเดือน หาเบิ่งใกล้ๆจ้ะราคาสี่หมื่นแปดสูงสูงอยู่พี่น้อง พ่อเราบอกว่ามันแล้ว จ้ะ พ่อ มันได้ลูกจากโตแล้วพ่อ ลูกสอง สามขาท้องเนาะอืมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้าขึ้นอยู่จ้ะเกือบเกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็นาดีอยู่จ้ะ อีพ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะ พ่อจ้ะพ่อมีเบอร์โทรบ่
บ่บ่ผมก็ใช้โทรศัพท์
บ่ บ่ใส่โทรศัพท์เนาะอืมจ้ะ มื้อนี้มาจากตัวจ้ะมาบ่
ประมาณสอง สองพมก็อีกไม่นั่งน้อย
อ๋อสองคมกับแม่นางน้อย
ครับ
คมนี่เท่าไหร่จ้ะเนี่ย
แสนเจ็ดห้าพันครับ
คมนี่ห้องอยู่แสนเจ็ดห้าพัน
ครับ ครับลูกแม่ครับ
มีลูกบ่ค่ะ
ลูกแม่
โอ้แม่ลูกนี่เนาะแสนเจ็ดห้าพันแม่ท้องว่างอยู่จ้ะ
ครับแม่ท้องว่าง ครับ
อัน แม่ได้ลูกจากโตแล้วจ้ะ
ลูกตัวเดียวครับ
โตนั่นแม่นบ่
ครับผม
อืมตัวนี้ก็คือ แสนเจ็ดห้าพันจ้ะพี่น้องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแม่ลูกจ้ะนี่ แม่จะสูงอยู่เท่าใดฮึ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบอยู่จ้ะพี่น้อง อืมอีกคู่หนึ่งนะคะคู่ใด
ครับ ลูกปูครับ
ป้าคู่นี้คืองามดีแท้ ลูกเป็นตัวผู้เนาะจ้ะเนาะ
ปูครับ
เปิดเท่าใดจ้ะ
แม่นี่เปิดสิบเจ็ดครับ
เปิดสิบเจ็ด
ครับ
ก็คือแสนเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
แม่ท้องในหาหกเดือนแล้วครับตรวจแล้ว
อ๋อท้องหาหกเดือนแล้ว
ประกันท้องเงินพอใจครับ
อ๋อท้องเงินพอใช้จ้ะพาดเขาคืองามดีแท้จ้ะเนี่ย
ครับ ครับ
เขาได้ยศลูกจากโตแล้ว
แม่นสายป่านสุรินทร์ครับ
อ๋อสายพันธุ์สุรินทร์
ครับ
ไปปัน
ได้ลูกจากโตแล้วจ้ะ
ลูกสามข้าท้องครับ
ลูกสามค้าทองโอ้พี่น้องงามงามแม่นี่มางามกระดอกกระเดียแท้ ปาดเขาไหม
ไอ้มั้งไหน
อันนี้เป็นควายของห้อยเป็ดจ้ะพี่น้อง เป็นตาเชื่องดีดีจ้ะโอ้ผิว สีผิวงามจ้ะนี่สีงามดำอำตามงามงาม จ้ะ ถ่ายงามจ้ะนี่ถ่ายงามปิดก้นดี กกหางก็งามจ้ะจ้ะหางยาวงาม
ลงมาแล้วลงมาแล้วเดี๋ยวพี่สาวกูเอาลงมาสิบเจ็ดแล้ว
จ้ะโอ้ ขอเบอร์นะคะ
หกนึงเนี่ยแม่เนี่ย
ขอเบอร์ติดต่อนะคะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามสี่เจ็ดเจ็ดครับ
สามสี่เจ็ดเจ็ด เบอร์ห้อยเป็ดนะจ้าเนาะ
ครับ ไม่เปลี่ยนครับ
จ้า โอ้ยงามจ้ะควายเรามีตัวตัวงามๆพอดีพี่และมีได้ยินข่าวว่า ไอ้เป็ดเราสิเปิดตลาดนัดจ้าอยู่ไสก็อ้าย
ครับ อยู่บ้านหนองไห้ครับอำเภอหนองเรือ
บ้าน อืมจ้า
วันหยังวันหยัง
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์เปิดมื้อแรกเป็นมื้อใดจ้า
วันที่สี่ครับ
สี่ตุลาคม
ครับผม
อืมพี่น้องจ้าถ้าพี่น้องอยากเอางัวเอาควายไปขายหรือว่าอยากไปเบิ้งงัวควายก็สามารถไปได้จ้าอยู่บ้าน
ครับผม ครับผมบ้านหนองไห้ครับ
บ้านหนองไฮ
ครับ
จ้าอำเภอหนองเรือ
หมู่เก้าเนี่ยถามหัวหน้าเนี่ยถาม
ครับ
จ้า
หัวหน้า
นี่นี่ถามอีพ่อนี่
<laughs> จ้า
รู้
โอ้หมู่
หมูเก้าบอกว่า
หมู่เก่าตำบลหนองเรือจ้าเอาไปได้พี่น้องจ้า
ชอบเขตนั่น
ครับผม
อืม
ก็แม่นางน้อย
ควายแม่นางน้อยตัวนี้จ้ะพี่น้องเพิ่นห้องอยู่ที่ราคาสามหมื่นเจ็ดจ้ะ สามหมื่นเจ็ดพันจ้ะ พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นบอกว่าพี่แหลมไทยอันราคา ควายน้อยมาให้เบิ่งแหน่ว่าราคาเท่าใดนี่นะจ้ะพี่น้อง ควายที่อายุปีกว่าๆนี่ก็อยู่ที่ราคาประมาณสามหมื่นกว่าจ้ะพี่น้องบางตัวก็สองหมื่นแล้วแต่อายุของควายแล้วแต่ขนาดของควายจ้ะพี่น้องถ้าตัวใหญ่แน่ก็งามแน่ก็ราคาดีจักหน่อยถ้าตัวที่บ่งามก็จะราคาก็จะลดลงจ้ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ของไผ่จ้า ตัวนี้ของไผ่จ้าของอ้ายติเปิดเท่าไหร่จ้า
ที่เก้าหาร้อยครับ
ตัวนี้เปิดราคาอยู่สี่หมื่นเก้าห้าร้อยจ้ะมีลูกบ่จ้า
ลูกใกล้แล้วครับ
ลูกค้าท้องเนาะ
ครับ
ใกล้คลอดแล้วบ่จ้า
ครับ
อืมเรามีลูกติดบ่จ้า
ลูกติดขายไปแล้วครับ
ขายแล้วเนาะตัวนี้คือราคาโดดๆก็คือมีตัวเดียวแต่ว่ามีท้องค้า
นี่แล้ว
ใกล้สิคลอดแล้ว
ครับตัวใดไว้ครับ ครับพ่อลูกพอครับ
อ๋อจ้ะเป็นควายบ้านๆได้ลูกจากโตแล้วจ้ะเนี่ย
เอาจับมัน ลูกลานลูกสามในในท้องแล้วครับ
ลูกสามขาทองอ๋อยืนงามดีดีจ้ะพี่น้องตัวนี้
นี่คู่นึงครับ
มีตัวใดอีกบ่จ้าเอามา จ้ะ มื่อนี้อ้ายเราก็สิเอาควายมานี่ล่ะจ้ะป๊าดคืองามแท้
อันนี้ห้อยพัฒนาเรามูน่ะสูง ได้เราความสูง
จ้ะ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่จ้ะตัวใหญ่ๆเนี่ย
หาเก้าทอนเบิ้ครับ
เท่าไหร่ก็
มูนี่หาเก้าครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าจ้ะตัวนี้ได้จ้ะ
พอกัน
ทอกันเนาะในราคาตัวละ
ยัดลูกเขาท้องมาทุกตัวแล้ว
ห้าหมื่นเก้าพัน ทั้งสองตัวนี้ท้องทั้งสองตัวป่ะจ้ะ
ครับท้องอันนี้ท้องหาเดือนครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนตัวนี้ท้องสองเดือน
อันนี้ท้องสองเดือน ครับ
ตัวนี้เป็นควายได้ลูกจากตัวแล้วจ้ะ
ลูกลูกสองในท้องครับ
ลูกสองขาท้องแล้วตัวนี้เด้
นั่นลูกสามขาท้องครับ
ลูกสามขาท้องอ๋อเพราะว่าเวลาเขาเบิงเวลานั่นหุ่นมันสิต่างกัน
ก็สูงเติบอยู่
ลูกเขาแยกได้หมดแล้ว
จ้ะลูกแยกขายไปแล้วเนาะ
ลูกเลยทับเงินตัวไทยไว้ครับ
จ้ะ
สูงเติบอยู่น้องว่าประมาณเท่าใด
สูงเติบด้วยจ้ะ
ตัวนี้ผมวัดแล้วร้อยสามสิบเจ็ดละสามแปดครับตัวนั้นร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ
อ๋อตัวนี้ประมาณร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบอืมจ้ะ
มันอยู่ บวกลบนิดๆครับ บวกลบนิดๆเหรอครับนี่เตะร้อยสี่สิบเหรอครับผม
จ้ะควายสองตัวนี่เป็นควายที่พัฒนาแล้วเนาะ
พัฒนาแล้วครับผม
จ้ะ
บ่ได้อยากได้
แต่ตามราคาแหละครับตัวนั้นครับ
จ้ะ
บ่ได้อยากได้แม่พันธุ์ไปเลี้ยงก็ น่าสนใจอยู่
จ้ะผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์ไปเลี้ยงก็สามารถ โทรหาอ้ายเราได้จ้ะมีเบอร์โทรป่ะจ้ะ
นี่ครับ
เบอร์หยังจ้ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
สามห้าเก้าแปด
สามห้าเก้าแปด
ครับห้อยตูครับ
ฮ้อยตู่เนาะจ้ะอยู่บ้านใดจ้ะ
อยู่หนองเรือเนี่ยครับอยู่บ้านโนนท้องเนี่ยครับ
หนองเรือ อ๋อใกล้ๆหน่อยนะ
บ้านเป่าโนนท้องเนี่ยครับ
จ้ะโชคหมานจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อนจ้ะ
ฟาร์มเนี่ยเหรอครับ ครับผม
งามงามตัวควายเราน่ะ
โค้งดีอยู่
จ้ะ
หางเงา
โค้งดีหางยาวจ้ะนี่หางยาวงามจ้ะ ตัวใหญ่ตัวสูงจ้ะ เราบอกว่าเป็นสายอุทัยจ้ะนี่ อุ้ยงามจ้ะพี่น้องเป็นตาซื้อไปเลี้ยงอยู่จ้ะราคากับพอฟังอยู่ได้พี่น้องราคากับบ่แพงจ้ะนี่ ราคาก็สมโตอยู่จ้ะ จ้ะมาเบิ่งตัวนี้ จ้ะพี่น้องถ้าอยากได้ก็โทรหาอ้ายเราได้จ้ะ เราก็อยู่บ้านโนนทองจ้ะ อำเภอหนองเรือบ้านเราน่ะ โอ้งามงามจ้ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดใหม่ทุกวันอังคารก็เลยแวะมาเบิง
จ้ะ
อ่ายังไม่ได้สอบถามข้อมูลหลายครับ
จ้ะ
แล้วก็ จะได้รีบไปทำธุระ
จ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แลมี่กับพาพี่พน้องมาเบิ่งราคางัวควายอยู่ตลาดนัดบ้านอ่างศิลาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้กะมาเบิ่งคร่าวๆจ้ะมื้อใหม่มื้อหน้าพี่แลมี่ก็จะมาเบิ่งราคางัวควายอีกจ้าเอามื้อนี้เฮาก็ลาไปก่อนเนาะอย่าลืมติดตามช่องอีสานรีวิวด้วยจ้าพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า